สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ เจนนี่น้ำตาคลอ แม่เกตุโพสต์สุดซึ้งยอมลำบากเพื่อให้ครอบครัวสบาย มีเรื่องราวให้ตามกันอย่างต่อเนื่องจริงๆเลยล่ะค่ะ สำหรับนักร้องสาวดีกรีเจ้าของค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น อย่างเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตุ ที่ก่อนหน้านี้เพิ่งจะแต่งงานอย่างยิ่งใหญ่กับยิวฉัตรมงคลสมแก้ว และตั้งหน้าตั้งตารอคอยที่จะได้เจอหน้าลูกสาวคนแรก ซึ่งทั้งคู่ก็ได้ควักเงินสดซื้อบ้านหรูเป็นของขวัญให้ลูกสาวคนแรกด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นได้อุ้มท้องมาศาลสอบเพื่อปมพิพาทเก้าเกิกพลนักร้องที่เคยร้องเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวก่อนที่จะเจรจาอ้อนวอนให้เห็นใจและเธอยินดีที่จะจ่ายไหวแค่หนึ่งล้านบาทเท่านั้นพร้อมกับบอกว่าอยากจบด้วยดีก่อนที่จะบอกเหตุผลที่ซื้อบ้านเงินสดเพราะไม่อยากให้ลูกลำบากเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้านแม่เกตุได้หมดถ้าสดชื่นได้โพสต์ข้อความซึ้งๆถึงลูกสาวพร้อมกับถ่ายคู่บ้านหลังใหญ่โดยระบุว่าเล่าเรื่องของเด็กคนหนึ่งให้ฟังค่ะเด็กคนนี้เป็นลูกของแม่เองตอนนั้นอายุได้สิบขวบทำงานได้เงินเป็นและเริ่มต้นจาก สิบถึงยี่สิบ บาทลูกคนนี้ทำหมดขอให้ได้เงินมาช่วยครอบครัวทำทุกอย่างไม่เคยปฏิเสธงานเลยสู้ทุกอย่างเพื่อแม่เพื่อน้องมาตลอดเด็กคนนี้เรียนหนังสือเก่งเอาสี่มาให้แม่ตลอดไม่เคยหนักใจกับเด็กคนนี้เลยพอร้องเพลงงานเลี้ยงได้เอาไปร้องงานเลี้ยงตลอดโตขึ้นมาก่อนเป็นนักร้องทำหมดค่ะแม่ค้ากล้วยทอดแม่ค้าน้ำแม่ค้ายำแม่ค้ารองเท้าแม่ค้าผ้าแม่ค้าตุ้มหูแม่ค้าผลไม้ก็เป็นมาแล้ว เป็นให้ทุกอย่างให้ครอบครัวถึงได้เจนนี่ในวันนี้อดทนขยันต่อสู้อดมื้อกินมื้อเจออะไรมามากมายแต่ไม่เคยถอยเดินหน้าต่อเพื่อแม่เพื่อน้องยิ่งโตยิ่งหาเงินเก่งเป็นผู้หญิงที่ทำงานหลายอย่างหลายๆหน้าที่ควบคู่กันไปในเวลาหลายปีกว่าจะได้เงินมามันไม่ง่ายเลยผู้หญิงคนนี้ทำงานไม่เคยหยุดพักจนวันนี้แม่ต้องบอกว่าหยุดบ้างนะลูกแม่ขอนะแต่ทุกอย่างก็สอนให้รู้ว่าความขยันอดทนพามาถึงความสุขความสำเร็จกว่าจะบ้านหลังนี้มามันเหนื่อยมากจริงๆขอบใจลูกสาวคนนี้มากที่ทำให้แม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้บ้านหลังนี้ขอให้ลูกอยู่เย็นเป็นสุขกับบ้านหลังนี้ก่อนที่ลูกสาวจะเข้าคอมเมนต์ระบุว่าน้ำตาคลอเลยนุ้ยและแม่เกดก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับลูกสาวว่าลูกทำทุกอย่างเพื่อแม่กับน้องได้อยู่สบายเพราะลูกทำงานหนักจริงนะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที News ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ